ก็กลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่เรียกว่าโด่งดังในฐานะศิลปินหญิงล้วนครับที่ฮอตและก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง แทบจะทุกประเทศในเอเชียในเวลานี้ไปแล้วนะครับสำหรับสาวๆวงนี้ครับ Girl's Generation โดย Oh Run Devil Run ครับอัลบั้มชุดที่ 2 ของพวกเธอเนี่ยกำลังฮิตแบบสุดๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับซิงเกิลแรกนะครับอย่างเพลง Oh ที่ได้รับการตอบรับจากแฟนเพลงอย่างดีครับทั้งมิวสิกวิดีโอสุดเซ็กซี่และก็กระแสตามคลื่นวิทยุด้วยล่าสุดนะครับสาวๆทั้ง 9 คนเขาเพิ่งจะรับงานถ่ายโฆษณามาหมาดๆเลยละครับ
โดยตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับสาวๆวง Girls' Generation เนี่ยโพสท่าถ่ายแบบให้กับแบรนด์ดังมาแล้วมากมาย เนื่องจากพวกเธอนะครับตัดสินใจเปลี่ยนลุคและสไตล์การแต่งตัวให้เซ็กซี่ และก็ลึกลับดูน่าค้นหามากขึ้น ส่วนแฟชั่นเซ็ตใหม่นะครับที่พวกเธอสวมสำหรับการถ่ายโฆษณาตัวใหม่เนี่ยก็เน้นความสดใส น่ารักและความเซ็กซี่เป็นพิเศษครับ ซึ่งไม่ว่าจะแต่งสไตล์แต่งตัวแบบไหนนะครับสาววง Girls' Generation เนี่ยก็ดูสวยกันไปหมดทุกคน นอกจากนี้นะครับ พวกเธอยังคอยดูแลหุ่นให้ fit and firm อยู่เสมออีกด้วยล่ะครับ